มาแล้วนะครับกับชุด สี่พัน ต้นๆนะครับ รวมยอดแล้วจะอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ทำงานเนาะสำนักงาน ก็เอาเป็นว่าใช้งานได้นะครับ ไม่ติดขัดเนาะ มือหนึ่งทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นตัว CPU ที่ใช้เป็นมือสอง เพราะว่าราคามือหนึ่งนี้ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับผม CPU จะใช้เป็น Athlon สามพัน จี นะครับ ส่วน RAM เนี่ยก็เป็น RAM ที่ได้รีวิวกันไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือตัว RAM Samsung สิบหก กิกเนาะแถวละเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ย ตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู ดี Green นะครับ เป็น เอ็ม ทู SATA เนาะ สี่ร้อยแปดสิบ กิก ซึ่งผมได้มาในราคาประมาณ เจ็ดร้อย นิดๆนะครับ ซึ่งตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็นมือหนึ่งของ ASUS Prime เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเขาใส่ตัว Athlon สามพัน จี เนี่ย เขาก็จะรับ เอ็ม ทู ได้แค่เป็นแบบ SATA นะครับ จะไม่สามารถใส่แบบ NVMe ได้ ซึ่งตอนแรกผมทดลองผมก็ตกใจว่าทำไม NVMe ของผมเนี่ยใส่แล้วไม่ขึ้นเนาะ ส่วน Power Supply ก็เป็น เอ Xigmatek นะครับ Z-POWER+ ARCTIC หกร้อย วัตต์เนาะ ที่ได้ทดลองกันไป ส่วนเคสก็เป็น Neolution วี สองร้อย นะครับ เล็กๆกระทัดรัด อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์เก่านะครับ ผมเอามา backup ข้อมูลเนาะ ก็ด้วยตัวสเปคของเขาเนี่ย ก็จะเป็น โปรเซสเซอร์ตัวนี้ก็ Athlon สามพัน จี นะครับ ก็เป็น สอง core สี่ thread นะ ถามว่าน้อยไหมสำหรับยุคนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับ แต่ว่าในราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทเนี่ย ได้สเปคนี้ผมว่าถือว่าคุ้มและได้คอมทำงานเครื่องหนึ่งเนาะ Memory เนี่ย ตัวนี้จะเป็น ดี อาร์ สี่ ของ Samsung นะครับ บัสสองหกหกหก ที่เราได้ถ่ายกันไปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ เอส เอส ดี ตามนี้เลยนะครับ ส่วน Wi-Fi ก็หาเป็น ยู เอส บี Wi-Fi มาใส่นะครับ ก็ถามว่ามันใช้งานได้ไหม เพียงพอไหม ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ถ้าเราดูการกดการเปิด สมมติเปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ นี่ ก็รวดเร็วนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ เอ๊ะ ผมจำได้ว่าผมลงชื่อเข้าใช้ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองดู Excel กันนะครับ ปึ๊บ นี่ ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับงานเอกสารเนาะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากเล่นเกมเนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วว่าตัว Athlon สามพัน จี เนี่ยก็พอมีกราฟิกที่พอเล่นเกมแบบเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราซื้อมาเนี่ย เราก็สามารถอัปเกรดไปเป็น Ryzen ตัวอื่นได้นะครับ ถ้าใครมีงบมากกว่านี้สักนิดนึงในช่วงประมาณ หกพัน เนี่ย ผมว่าได้ดีกว่านี้เยอะเลยนะ ก็อาจจะใช้เป็นตัว Ryzen ห้า อ่า สี่พันหกร้อย จี ไหม อ่า นะครับ หรือว่าตัว สามพันสี่ร้อย จี ที่ผมเห็นว่ามีขายกันเยอะนะครับ เรามาดูสกอร์กัน ก็อย่างที่เห็นเนาะ คือมันมีแค่สอง core ตัวงาน multi อะไรเงี้ยก็ไม่ได้สูงมาก แล้วงานซิงเกิลเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง สามร้อย นะครับ หรือว่า Ryzen หนึ่งพัน Series เนาะ ซึ่งถ้าสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ย ในราคาไม่ถึง สี่พัน เอ้ย ไม่ถึง ห้าพัน บาท อ่ะ ประมาณ สี่พัน ต้นๆ สี่พันสองร้อย นะครับ จากที่ผมคำนวณมาเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับตัวเริ่มต้น เป็นบอร์ดเริ่มต้นอย่างนี้เนาะ ในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยน CPU ไปเป็น เอ เอ็ม สี่ ตัวอื่นได้ เช่น ห้าพันหกร้อย จี นะครับ แล้วก็เอาแรมมาเพิ่ม หรือใครก็อยากใส่เป็นการ์ดจอตัวเล็กๆ อ่า อย่าง อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ที่มีขายกันอยู่ ห้าเจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้เล่นเกมได้แล้วเนาะ หรือจะเปลี่ยนเป็น Ryzen เล็กๆน้อยๆ อ่า กับ Power Supply ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ ไม่แย่เลยทีเดียว ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่าได้อะไรมาจากไหนบ้างเนาะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ประมาณไหนบ้างนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้นะครับ สามารถประกอบได้โดยที่ใช้เงินไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ลองดูกันเนาะ ส่วนความสามารถในการเล่นคลิป สี่ เค นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยได้อยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัว Athlon สามพัน จี ที่สามารถเล่นคลิป สี่ เค ได้แบบลื่นๆนะครับ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ถ้าใครซื้อไปแค่ดูหนังเนี่ย สบายๆนะครับกับตัวนี้เนาะ ลื่นๆเลย นี่นะครับ ก็คือสำหรับประกอบดูหนังฟังเพลงหรือว่าใช้เป็นเครื่องสำนักงาน ใช้ในงานสอนต่างๆ เอาแบบความเร็วไม่ขัดใจมากนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูน้อยไปแต่ก็ใช้งานได้นะครับ ดูจากกราฟที่เปิดวิดีโอ สี่ เค เมื่อกี้ก็จะอยู่แถวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน่อยๆนะครับ ก็ปิ่มๆพอดีกัน ส่วน เอส เอส ดี ก็ของ Western Digital นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับผม ส่วนแรมก็จากที่ผมทดสอบใช้งานมาใส่สองแถวเลยนะ แล้วก็ใช้เล่นเกมเนี่ยก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาจอฟ้าไม่ได้มีปัญหาอะไร ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นแรมปลอมอะไรก็ตามนะครับ แต่การผลิตก็ถือว่ามีมาตรฐานพอสมควรนะครับผม ก็ยังไม่ได้เกิดปัญหาเกี่ยวกับมีการจอฟ้าหรือว่าเกมเด้งแต่อย่างใดนะครับสำหรับเจ้าแรม Samsung ตัวนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผม ส่วนจอเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมาก จอผมจะเสียอยู่แล้วนะครับ เลยเอามาใช้เป็นจอทดสอบเฉยๆนะครับผม